ก่อนสิได้มาปลูกผักแขยงนี่กับปลูกพืชชนิดอื่นนะครับไปส่งตลาดพอดีแม่ค้าว่าบ่มีผักแขยงขายบ่เพราะว่าอยู่ตลาดนี่บ่มีคนขายคือบ่ปลูกผักแขยงขายแหน่ปลูกมาขายให้แหน่ก็เลยได้ความคิดได้ไอเดียมาตอนแรกผมก็หาพื้นที่อยู่ผมเลยคิดว่าลองเบิ่งแปลงหนึ่งก่อนบ่ทันเอาหลายแต่ก่อนนี่เฮาดำนามันบ่ได้หลายหนึ่งร้อยตารางเมตรนี่มันมันได้ข้าวบ่พอสอบสองสอบรายได้มันบ่เพียงพอเลยมาเฮ็ดปลูกแทนข้าวครับผมซื้อมาที่แรกอะกำละห้าบาทเฮาก็มาตัดช้ำแล้วก็ควบเนียนในอันนี้คนจังมาขยายพันธุ์ครับมือแรกที่ตัดเอาไปขายน่ะวางไว้ข้าวเดียวครับบ่เกินห้านาทีขายง่ายครับพืชของคนอีสานกินกินทุกคาบกินทุกเงื่อนกินทุกครัวเรือนเช้าเที่ยงแลงดึกกินหมดครับคุณลิ้นคุณรสคุณชาติกินมาแต่น้อยเท่าไงผักแยงนี่ดีมากนี่หลายแต่ว่า supply บ่ค่อยมีปัจจุบันนี้ผมก็ปลูกหนึ่งร้อยตารางเมตรครับทำเป็นห้าแปลงตัดทีละแปลงครับตัดจนสุดแปลงสุดนั้นแล้วปั๊บกลับมาตัดแปลงต่อไปครบสองอาทิตย์หรือสองอาทิตย์กว่าๆเนี่ยแปลงที่เขาตัดมือแรกเนี่ยมันก็ได้พอดีแล้วเขาก็ตัดหมุนเวียนไปอยู่นั่นแหละพอดีนี่ผมว่ามันบ่ได้ลงทุนซ้ำซากปลูกทีเดียวแล้วเลยเก็บเกี่ยวตลอดชาติมือหนึงนี่กับมือละร้อยกรัมสำหรับพื้นที่หนึ่งร้อยตารางเมตรเนี่ยเอาแบบขั้นต่ำมือละสองร้อยครับปีนึงก็มีสิบสองเดือนสิบสองห้ากับหกสิบถ้าเปรียบเทียบกับเขาเนาะเขาไร่หนึ่งนี่ลงทุนขั้นต่ำนี่สี่พัน สี่พันนี่ระยะเวลาที่สี่เดือนกิโลละสี่บาทถ้าหนึ่งตันนี่หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งมาหารสี่เดือนสี่ตกเดือนละสองพันห้าแต่ผมปลูกผักกระแยงเนี่ยร้อยตารางเมตรนี่ครับมือละสองร้อยเดือนหนึ่งหกพันถ้าสี่เดือนคือเขานั่นหกสี่ยี่สี่สองหมื่นสี่พันบาทพื้นที่หนึ่งร้อยตารางเมตรครับผมถ้าปลูกเป็นไรเนี่ยเป็นล้านครับอย่าสีว่าเป็นแสนเป็นล้านดี